สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินสวนคือเก่า พาหมาย่างมาเบิ่งต้นกล้วยปลูกใหม่ แยกต้นกล้วยไว้ ก็เลยก็สิมาเก็บใบชะอม กำลังงาม สิเก็บไปใส่แกงหน่อไม้ มาเด็ดใบชะอม โอ้ บ่ได้เอากรรไกรมา ต้องเอากรรไกรมาตัด เก็บชะอมไปใส่แกงหน่อไม้มื้อนี้ ปลูกไว้ค่ะแตก ต้องคอยตัดเพิ่นลง แตกงามอยู่จ้ะ <coughs> นี่ก็ต้นมะกล้วยอีกต้นหนึ่ง กล้วย แยกไว้สองต้นค่ะ ต้นกล้วยหอมนี่ ต้นใบยะนาง กำลังแตก ปลูกสองปีแล้วเราก็แตก กำลังเฮ็ด ก็อยากมาเบิ่งมะกล้วยนี่นำ มันเริ่มแก่หรือยัง เดี๋ยวก็สิเน่าขาดเครือลงอีก ก็เลยต้องมาเบิ่ง แกะเบิ่งก่อน นี่จ้ะ โอ้ย ทันได้ ทันได้แก่ โอ้ แก่แหละ ได้ตัดได้แล้ว งามอยู่จ้ะ เครือนี่ โอ้ โอ้ กล้วยไข่ค่ะ ห่อเพิ่นไว้ สิได้ตัดไป บูม คันซั้นเดี๋ยวเพิ่นสิขาดเครือลงมาอีก หน่อหลายอยู่จ้ะพี่น้อง สิได้ขยายได้ ได้อีกหลายอยู่ ขยายหน่อย ต้นนี้เป็นกล้วยไข่ แต่เป็น เป็นหน่วยใหญ่ กล้วยไข่หอม แซ่บจ้ะ ขยายพันธุ์ไว้ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ พามาย่างเลาะสวนยามมื้อเช้า Laikarก็ย่างนำก้น พู้นโลโบเพิ่นนั่งท่า ผู้เพิ่นงาม แค่นี้ล่ะจ้า หวัดดีจ้า ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเด้อค่ะเด้อ นี่ต้นมะม่วงจ้า หวัดดีจ้า